ຕອນນີ້ບ່າວສອນຮອດບ້ານຂອນແຕ້ ຕອນນີ້ຮອດບ້ານສີວິໄລ. ຫຼັກ 35 ບ້ານຫຼັກ 35 ນະ ເມືອງຈຳພອນ. ບັນຍາກາດຕະຫຼາດຫຼັກ 35 ນີ້. ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງເຮົາໝົດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ຕອນນີ້ບ່າວສອນຢູ່ທີ່ເຊໂນ ຫຼືວ່າເມືອງອຸທຸມພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດ. ບ່າວສອນມີຈຸດປະສົງທີ່ຈະໄປພຸ້ນແຫຼະ ທາງຫຼັກ 35 ຊິພາພີ່ນ້ອງເຮົາໄປທ່ຽວງານບຸນໃຫຍ່ ບຸນປະຈຳປີ ຫຼືວ່າບຸນບັ້ງໄຟຂອງບ້ານຫຼັກ 35 ເມືອງຈຳພອນ ແຂວງສະຫວັນນະເຂດເນາະ. ປີນີ້ເພິ່ນຈັດໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຫັນເພິ່ນໂພສລົງທາງເຟສບຸກ ໜ້າຈະມີບັ້ງໄຟແສນ ມີໝໍລຳເລື່ອງ ມີວົງດົນຕີມາໃຫ້ຄວາມບັນເທີງຄວາມມ່ວນຊື່ນ ແລ້ວກໍມີລົດແຫ່ພ້ອມເນາະ. ແຕ່ວ່າກ່ອນທີ່ຈະຮອດງານບຸນເນາະ ບ່າວສອນຈະພາພີ່ນ້ອງຂີ່ລົດເລາະເນາະ ເບິ່ງວິວສອງຂ້າງທາງເນາະ ທາງໄປຫຼັກ 35 ຈາກເຊໂນໄປຫຼັກ 35 ກໍປະມານ 20 ກິໂລແມັດ ຫຼືວ່າ 20 ປາຍນີ້ແຫຼະ ກໍປະມານນັ້ນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ໄກພໍປານໃດ. ຕອນນີ້ບ່າວສອນຮອດບ້ານດົງນ້ອຍ. ບ້ານດົງນ້ອຍ ເມືອງອຸທຸມພອນ. ເສັ້ນທາງທີ່ບ່າວສອນຢູ່ນີ້ແມ່ນເສັ້ນທາງເລກທີ 13 ໃຕ້ນະ ເປັນທາງລັດຈາກເຊໂນໄປພຸ້ນແຫຼະ ຫຼັກ 35 ລົງຮອດພຸ້ນແຫຼະ ຈຳປາສັກ ອັດຕະປືພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕອນນີ້ບ່າວສອນຮອດບ້ານໜອງເປັດ ເມືອງອຸທຸມພອນຄືກັນ.
อยู่สองภาคทางนี่ก็สิมีหลายบ้าน แต่นี่หาหลัก 35 นะ บ้านหนองเป็ดเป็นบ้านบ่ใหญ่เพราะบ้านใดเนาะ บ้านใหญ่แท้ก็สิแม่นพุ่นแหละทาง บ้านพีน บ้านโคกเนาะ โดยเฉพาะบ้านโคกเนี่ยเป็นบ้าน ยูทูบเบอร์ <laughs> ลาวทางสะหวันนะเขตเนาะ เป็นสาวซ่องพุ่นแหละพี่น้องโอ้ยหลายเนาะ ซ่องดังๆเขาก็บ่ละบ่าวเตียง บ่าวเตียงทอง แล้วก็ซ่องอื่นอีกเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนฮอดบ้านขอนแต้ เมืองอุทุมพรคือกัน บ้านขอนแต้ บ้านใหญ่พอสมควรเลยเนาะ ซื้อน้ำปั่นก่อนพี่น้องเลย อากาศร้อนหลายมานี่ อากาศร้อนแห้งน่าจะประมาณ 35 องศา 2-3 มื้อผ่านมาแล้วมีฝนตกพี่น้องเลย ดอกกระเจียวก็เริ่มออกแล้วตอนนี้ อาหารธรรมชาติ ผักหวาน ดอกกระเจียว จักจั่นไข่มดแดงยามนี้พี่น้องเลยสุดยอดเนาะ ติดตามรับชมคลิปของบ่าวสอนได้เนาะ โดยเฉพาะในคลิป ไปเลาะทางตลาดเนาะ ตอนนี้บ่าวสอนฮอดบ้านห้วยยางพี่น้อง น่าจะแม่นเมืองอุทุมพรคือกัน บ้านห้วยยาง บ้านเก่าบ้านแก่ละแม่นเข้าไปข้างใน น้อยนึงเนาะ อันนี้เขาเจ้าขยายออกมาทาง แคมทางใหญ่ บ้านห้วยยางก็เป็นบ้านยูทูบเบอร์ หลายๆท่านด้วยกันเนาะทางสะหวันนะเขต ตอนนี้ฮอดบ้านศรีวิไล บ้านศรีวิไลพี่น้อง ต่อจากบ้านห้วยยาง บ่แน่ใจว่าขึ้นกับเมืองจำพรบ่หรือว่าเมืองอุทุมพรตอนนี้เนาะ อ๋อขึ้นกับเมืองจำพรแล้วพี่น้องเอ้ย บ้านศรีวิไล บ่แม่นเมืองอุทุมพร ใกล้สิฮอดหลัก 35แล้วตอนนี้ อีกประมาณ4 กิโลเมตรก็ฮอดเนาะ ขี่รถจักรก็ประมาณ20 นาทีก็ฮอดแล้วพี่น้องจากเซโนมานี่ บ่ได้ไกลนะ ว่าทาง สะดวกสบายเนาะ ฮอดหลัก 35แล้วพี่น้อง เห็นสัญญาณเอาเห็นหลักสัญญาณนั่นนะโทรศัพท์ละแม่นแล้วแหละเนาะหลัก 35ใกล้ๆพี่น้องจากเซโนมานี่ มีสองทางเนาะทางหนึงละเข้าไปทางนครไกรสอน ก็ได้คือกันเนาะลัดมาหลัก 35แต่ว่ามัน ระยะทางมันจะไกลกว่า มาทางเซโนจะใกล้กว่าเนาะ รถเมล์รถโดยสารส่วนหลายเขาเจ้าก็บ่ค่อยได้เข้า ทาง นครไกรสอนถ้าว่าบ่มีคนโดยสารลงอยู่ในเมืองนะ เขาเจ้าจะมาลัดทางนี้พี่น้อง หลัก 35 บ้านหลัก 35 นะเมืองจำพร เป็นบ้านใหญ่บ้านดังเลยเจริญหลายพี่น้องเลยเพราะว่าเป็นเขตจุดสุม เป็นเขตพัฒนา มีปั๊มน้ำมันปตท.มีตลาดใหญ่ เรือนซานบ้านซองก็มีแต่เรือนหลังใหญ่ๆเนาะ ซาเล้งพี่น้องเอ้ย หลัก 35 พี่น้อง อยู่ทางหน้าก็มีตลาดใหญ่มีปั๊มน้ำมันปตท.เห็นบ่ มื้อนี้เป็นมื้อบุญใหญ่ บุญประจำปีของบ้านหลัก 35 แต่ละปีเพิ่นจัดใหญ่นะพี่น้องปีนี้ก็จัดใหญ่คือกันเนาะ ตลาดหลัก 35 มีปันบ้างไหมบ่
บอกปัดบอก
มีแต่ปันนี่เนาะ จอกเท่าไหร่
ดอกสาม
20,000 15เอาในจอกหนึ่ง พอเด้อ
โดยใส่บ่ไข่หมูไอ้
ใส่ ปันโกโก้ คือขึ้นอยู่ว่ามันนี่ คนก็สิหลายเนาะ
บ่หลายคือปีนี้มันอีพ่อบอกคุณเรียนก่อ
โอ้ มีบังไฟแสนมามันนี่
บ่เอาบังไฟหน่อยเดียวหรอก
บังไฟมืดเนาะ
โดย
มาเที่ยวบุญเฮากะ
จะมาจะใส่
มาได้พุ่นละเซโน แต่ว่ามีบุญก็เลยมาเลาะเบิ่ง
บุญหนักบุญคนโบราณปีนี้มันครอบบุญบางกอกได้บุญ บางไฟกัน
เพราะว่ามีรถแห่รถอย่างเนี่ยมีบ่
ก็ยังบ่เห็น
ว่ามีรถแห่มีหมอมันยังหมอลำ
มีก็ยังบ่เห็นรถแห่บ่ยัง
หมอลำเรื่องบ่หมอลำซิ่ง
ลำเรื่องอะมีมือแรงลำเรื่อง
โอเคโอเค บรรยากาศตลาดหลัก 35 นี่เป็นรถโดยสารมาแต่แกงกอกมาได้เมืองส้น ที่เข้านครไกรสอนเนาะ อันนี้ห้านเงืออย่างน้อนี่
น้ำสปุย
ห้านสาวคุย ขายน้ำปั่น ขายเครื่องดื่ม น้ำปั่นจอก 15,000 กีบ เดี๋ยวเนาะพี่น้องมาฮอนี้สำหรับคลิปนี้สิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะแล้วไปพบกันอยู่ที่งานบุญบั้งไฟ ประจำปี อยู่บริเวณหน้าวัดหรือว่าในวัดอะไรพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี แดดยังแห้งโพด กินน้ำปั่นน้ำเพิ่นก่อน โอ้แซ่บน้ำปั่นเจ้านี่เนาะ แซ่บเลย
ป้าหมอแดดแห้งนี่
ทานน้ำปั่นเอ้ยปุ๋ยเอ้ยปุ๋ยเนาะ
เออปุยใส่เขา
หลัก 35แซ่บแซ่บนะ
อาทิตย์พันแล้วขาย12อาทิตย์
ไปเรื่อยๆโดย
เออโอเคขอบใจ โดย
เดี๋ยวเนาะพี่น้องมาฮอนี้สำหรับคลิปนี้สิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะแล้วไปพบกันอยู่ที่งานบุญบั้งไฟ ประจำปี อยู่บริเวณหน้าวัดหรือว่าในวัดอะไรพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้สบายดี